เป็นไงคะ เป็นไงคะ สินค้ามาใหม่ สวยค่ะแม่ค้าบอกเลยว่า สวยมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นเสื้อยี่ห้ออะมีนี่ค่ะคุณเป็นชุดที่ 22 แล้วนะคะ รุ่นนี้คือสวยตอบโจทย์หลายๆคนเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันสวยแบบไหนปังแบบไหนนะคะ ดูแล้วแบบเห็นไหมคะขงแขนอุ๊ยน่ารักเริ่มเลยนะคะ เริ่มจากเป็นกระดุมหน้าค่ะคุณตอบโจทย์หลายๆคนเพราะว่าหลายคนนะอยากจะได้เสื้อลูกไม้กระดุมหน้านะคะ เป็นคอกลมแบบนี้นะคะ มีความเขาเรียกว่าไม่ติดคอ แต่ก็ไม่ได้เป็นคอกว้างเกินไปนะคะ กระดุมก็เป็นกระดุมซ่อนๆแบบนี้ค่ะ ลายสวยมากโดยเฉพาะลายช่วงบนนะเห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะออกเป็นเหลี่ยมๆดูทันสมัยดูเก๋ไก๋นะคะ พอมาดูตรงช่วงล่างก็เป็นดอกไม้กลมๆหวานๆนะคะ เห็นไหมคะ มีแอบมียกดอกด้วยนะคะ สวยงามเลยค่ะเนี่ยตรงชายก็สวยมากๆเลยนะคะ แล้วด้านในนะคะก็คือซับในให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นผ้าลินินนะคะ แขนค่ะคุณไฮไลท์ก็อยู่ตรงแขนเหมือนกันนะคะ แขนเป็นลายลูกไม้โปร่งๆแบบนี้ค่ะ หวานแล้วก็ดูมีความเก๋ ปนน่ารักอะค่ะ แล้วชายแขนก็สวยมากๆแขนเนี่ยคล้ายๆแขนตุ๊กตานะคะ ไม่ได้จ้ำเข้าไปเยอะนะคะ แต่ให้เห็นความเว้าอะค่ะ เห็นไหมคะ มันไม่ใช่เป็นแขนตรงธรรมดานะคะ เป็นแขนตุ๊กตาเข้าไปนิดหน่อย แล้วก็มีความบานๆออกมาแบบนี้ สวยมากชุดนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วมีบอกนิดนึงว่าผ่าด้านข้างด้วยนะคะ ใครที่กังวลว่าจะติดสะโพกนะคะ สวยงามมากเป็นทรงเข้ารูปนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณนี่เห็นไหมคะ ด้านหลังก็สวยงามเหมือนกันเลยค่ะ สวยมากๆชุดนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆตอบโจทย์ ใครที่อยากจะเอาไปใส่ในช่วงใกล้เข้าพรรษางานแต่งงานมงคลอะไรต่างๆนะคะ ชุดนี้ปังมากแม่เลยค่ะ ต้องบอกแบบนั้น เรามีสีอะไรมาบ้างนะคะ ก็เริ่มจากนะคะ สีแรกก็คือสีขาวนะคะ เป็นขาวแบบขาวมุกๆ ไม่ใช่ขาวสว่างมากนะคะ สวยงามใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกสีเลยนะคะ เดี๋ยว ต่อมาค่ะคุณคือสีฟ้าอมเทาแบบที่แม่ค้าใส่นะคะ สีนี้ก็สวยมากเป็นสีฮิตตลอดทุกครั้งที่ลงสีฟ้าอมเทาลูกค้าจะถามตลอดเลยนะคะ สีนี้ก็คือเป็นสีฟ้าอมเทานะคะ สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะคุณนี่สีนี้สวยนะคะ สี 2 สีนี้มีพร้อมส่งให้กับคุณได้เลยนะคะ ส่วนสีที่จะต้องสั่งจอง 1-2 วันก็เริ่มจากสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลไม่เข้มมากนะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะนะคะ แล้วสีนี้ต้องบอกว่าเป็นสีชมพูอมม่วงแล้วกัน เพราะว่ามันจะออกไปทั้งชมพูทั้งม่วงนะคะ ขอเรียกว่าชมพูอมม่วง สีนี้ก็จะมีความโดดเด่นนะคะ อันนี้ก็เป็นงานสั่งจอง สีสุดท้ายก็คือสีชมพูหวานๆแบบนี้ค่ะคุณ สวยงามเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็สั่งจองนะคะ แล้วเบอร์เรามีเบอร์อะไรบ้างนะคะ เริ่มจากเบอร์ 38 จะมีเป็นบางสีนะคะ ลูกค้าคนไหนที่ใส่ 38 ทักเข้ามาเลยนะคะ ว่าอยากจะได้สีอะไร เริ่มจาก 40 มีครบ 40 42 44 46 นะคะ ถ้าใครใส่เบอร์อะไรก็ใส่เบอร์เดิมค่ะ ใครชอบสีไหนก็ทักแม่ค้ามาได้เลยนะคะ สีตามที่แจ้งเลยค่ะ โอเค ราคาลืม ราคารุ่นนี้อยู่ที่ 1,390 รวมปลายทาง ถ้าใครโอนก็ 1,340 ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ 1 วัน 2 วันถึง รับประกันคุณภาพของยี่ห้ออะมีนี่ไม่แพ้ยี่ห้อไหนๆเลยนะคะ ใส่สวยใส่ดี ผ้าลูกไม้เนื้อดีจริงๆนะคะ ขอบอกเลยว่าไม่ใช่เนื้อแบบเละๆเหลวๆนะคะ เนื้อดีมาก ถ้าสนใจก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ยังไงดูตามดูภาพนิ่งแบบชัดๆ ภาพสไลด์ชัดๆก่อนได้เลยค่ะ ไปแล้ว